ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่บุ่งสระพังนะครับซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชน ยอดนิยมของ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับซึ่งถือว่ามาไม่ยากนะครับอยู่อำเภอเมืองนะครับก็มีความสำคัญหลากหลายนะครับทั้งความเก่าแก่ของวัดนะครับมา กราบหลวงพ่อเงินเจ็ดร้อยปีนะครับมาทำบุญก่อพระทรายนะครับแล้วก็มาดู ลำแม่น้ำมูลนะครับจุดที่กว้างที่สุดนะครับแล้วก็สระพังนะครับสระพังก็คือเป็นเหมือนกับ บึงนะครับหรือว่าแหล่งเก็บน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปติดตามบรรยากาศทั้ง ความน่าสนใจและการรับประทานอาหารบนแพนะครับ อันนี้ก็จะเป็น แพร้านอาหาร นะครับ ริมแม่น้ำมูลนะครับ ที่ บุ่งสระพังนะครับอำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีนะครับตอนนี้ผมก็มาเดิน เพื่อจะดูหาทำเลที่จะนั่งรับประทานอาหารนะครับด้านบนก็จะเป็น ร้านอาหารก็จะมีชื่อต่างๆอย่างร้านนี้ชื่อว่า ครัวกันเอง นะฮะ ก็เป็นถือว่าเป็นหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศแหล่งท่องเที่ยวชุมชนอีกแห่งหนึ่งของ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็ มาไม่ยากนะครับก็มีจะ อยู่อำเภอเมืองนะครับเป็นชานชานเมืองนิดนึงแล้วก็มีนี่ครับ บุ่งสระพังนะครับกว้างใหญ่ไพศาลนะครับเป็น แม่น้ำมูลนะครับ ตรงนี้ก็เป็น เหมือนให้เล่นน้ำ ถือว่าเป็นบรรยากาศ ที่ น่านั่งมากครับ ร้านอาหารก็จะเป็น มุงหญ้าคา อาหารก็จะ เมนูยอดนิยมก็ออกไปในแนวปลานะครับเพราะว่าเป็นติดแม่น้ำมูลนะครับใกล้แม่น้ำโขงเพราะฉะนั้น เมนูที่น่าสนใจก็น่าจะเป็น เมนูปลานะครับแล้วก็เมนูที่ผมสนใจมากก็คือนี่ครับกุ้งเต้นนะครับ นี่ฮะ เขาก็จะมี เหมือนกระชังเลี้ยงครับเนี่ยฮะ วันนี้นานๆมาครั้งหนึ่งครับวันนี้ผมก็สั่ง น่าจะสักสองจานนะครับ กุ้งเต้น สดๆนะครับนี่นะครับ ก็จะมีน้องๆหลังจากสั่งอาหารเสร็จก็จะ เดินเสิร์ฟอย่างเงี้ยครับ ไปตามแพต่างๆ น้องๆก็จะเดินลงไป เสิร์ฟอาหารกันหลังจากลูกค้าสั่งเสร็จ ส่วนด้านบนริมถนนนะครับก็จะเป็นร้านอาหาร ตรงที่เขา ปรุงอาหารหรือว่าคุกกิ้งด้านบน แล้วก็จะมีบริการห่วงยางสำหรับคนที่ต้องการ ลงไปเล่น น้ำนะครับ ราคาก็จะ ปลอดภัยไว้นะครับห้าสิบบาท ก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวชุมชนแหล่งที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวอุบล และชาวจังหวัดใกล้เคียงหรือว่าลูกๆหลานๆที่ไปอยู่ ต่างเมืองอยู่กรุงเทพนะครับกลับมา บ้านก็พาเพื่อนญาติสนิทมิตรสหายนะครับมา เลี้ยงฉลองหรือว่ามารับประทานอาหาร นัดพบปะพูดคุย ครับนี่ก็ แม่น้ำมูลนะครับผมว่าน่าจะเป็นช่วงแม่น้ำมูลที่กว้างที่สุด หลังจากไหลมาจาก จุดกำเนิด นะครับแถวบ้านผมอย่างที่โคราช ก็จะเล็กๆนะครับบางทีบางช่วงก็จะเดินข้ามได้อย่างช่วงที่อำเภอพิมายนะครับจังหวัดนครราชสีมา ก็จะเล็กตรงนี้ใหญ่มากครับ นี่ก็จะมีแพ ร้านอาหารไว้บริการนักท่องเที่ยว ส่วนด้านนี้นะครับที่มากันที่เขาเรียกก็คือบุ่งสระพังครับ บุงความหมายความว่าบุ่งน่าจะหมายถึงบึง หรือว่า ลำน้ำหรือว่าทะเลสาบ อย่างที่โคราชบ้านผมก็มีเหมือนกันครับบุ่งตาหลัวก็จะเป็น ที่เก็บน้ำหรือว่าเป็นบึงเป็นสระ ด้านนี้ครับ จะ คือบุ่งสระพัง ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นแม่น้ำมูลนะครับ จุดที่กว้างที่สุดนะครับ ส่วนที่มองเห็นนั้นนะครับเจดีย์ก็คือเจดีย์ เมื่อก่อนชาวบ้านเขาจะมาก่อพระเจดีย์ทรายในช่วงสงกรานต์แต่ตอนนี้ก็คือ มีการสร้างเจดีย์ถาวรรูปทรงก็จะเป็นศิลปะคล้ายๆพระธาตุพนมนะครับพระธาตุเชิงชุมด้านบนนะครับ ก็จะมีสะพานไม้ เดินข้าม เมื่อก่อนก็จะมีการก่อพระเจดีย์ทรายตรงนี้นะครับในช่วงสงกรานต์แต่ตอนนี้ก็มีการสร้างแบบถาวรแล้วนะครับ จะมีการทำบุญ สงน้ำพระแล้วมารดน้ำ พระเจดีย์ ตรงนี้นะครับ ซึ่งทางวัดปากน้ำซึ่งมีหลวงพ่อเงินอายุ เจ็ดร้อยปีนะครับหลังจากมีการส่งน้ำหลวงกราบไหว้หลวงพ่อเงินเสร็จก็เนี่ยครับมาทำบุญแล้วก็ เล่นน้ำครับเล่นสงกรานต์นะครับปีนี้น่าจะคึกคัก เพราะว่าไม่มีโควิดแล้วนะครับ เนี่ยก็จะมีเรือ เรือข้ามฟากเรือหาปลาเรือชาวประมง เล็กๆนะครับ ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ น่ามาเที่ยวนะครับใครที่มาอุบลนะครับมีเวลาไม่มาก มาเที่ยวที่นี่ครับ บุ่งสระพัง มาก็ได้มีกิจกรรมหลายอย่าง มาชม บุ่งสระพังมามาไหว้หลวงพ่อเงินเจ็ดร้อยปีวัดปากน้ำครับด้านบนเมียมา ไหว้พระเจดีย์ ริมน้ำตรงนี้แล้วก็นั่งรับประทานอาหารบนแพ นะครับที่เรา เหลียวเห็นอยู่ ข้างๆก็มีอาหารหลากหลาย นะครับ โดยเฉพาะเมนูปลานะครับ พระเจดีย์ ผมจะ เวียนรอบ พระเจดีย์สักรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับ รูปทรงของพระเจดีย์ของ พระธาตุตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน ศิลปะ คล้ายๆพระธาตุพนมนะครับ พระธาตุเชิงชุม หรือว่าพระธาตุหลายแห่งทั้งที่ปรากฏในประเทศลาวนะครับแล้วก็ภาคอีสาน ริมฝั่งแม่น้ำโขงของไทยนะครับก็จะ มีรูปทรงเจดีย์มีรูปทรงพระธาตุแบบนี้ให้เห็นอยู่ หลายวัดนะครับ สำหรับปีนี้นะครับทางวัดปากน้ำนะครับหรือว่าวัดบุ่งสระพังนะครับ เชิญชวนนะครับร่วม สมโภชปิดทองสงน้ำหลวงพ่อเงินอายุร้อยเจ็ดร้อยปีนะครับ วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหก สิบหก นะครับ นะครับ วิวทิวทัศน์ของแม่น้ำมูลนะครับแล้วก็ ซุ้มแพบริการของร้านอาหาร เดี๋ยวผมจะลงเดินลง นะครับก็มีบันไดลงไปเดี๋ยว เดินลงมาก็จะมี เนี่ยสะพาน เชื่อมมายังซุ้มหรือว่ากระต๊อบ มุง หญ้านะครับหญ้าคาก็เดินนะครับ รับประทานอาหาร
มามาเอาพี่แมว พี่แมว